กระบะแต่งซิ่งเสริมแหนบเพลาลอยมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งครบครัน ในราคาที่คุณจับต้องได้พร้อมโปรดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 1 ปีกันไปเลย สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องเออีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเอมาพร้อมกับนะคะ เจ้ากระบะ D-Max นะคะ เครื่อง 3.0S ปี 2019 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากจะปี 2019 แล้วนะคะ ไมล์ยังแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แถมนะคะยังไม่พอนะคะคันนี้นะคะน้องเอจัดเต็มมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ตกแต่งเสริมแหนบเพลาลอยนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้านะคะได้แบบชุดจัดเต็มพร้อมวิ่งงานกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ เป็นรถตอนเดียวที่น้องเอคัดมาพิเศษนะคะ เป็นรถสวยๆเกรด A เอามาใส่ในส่วนของรั้วให้ใหม่ แล้วก็ลงเล่มจดทะเบียนให้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมวิ่งยาวๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพามาชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะใหม่และสวยงามขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ เรียกได้ว่านะคะ สภาพภายในเนี่ยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เบาะใหม่ไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ เรียกได้ว่าถูกออกแบบมานะคะ อย่างสวยงามและลงตัวเหมาะกับขาลุยนะคะ สายซิ่งทั้งหลายนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้ที่สำคัญเด็ดกว่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูเลขไมล์กันนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ 14,883 กิโลนะคะ ซูมให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกเจ้า D-Max คันนี้กันนะคะ แน่นอนนะคะ D-Max 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0S นะคะ ก็ยังคงนะคะ รูปโฉมนะคะ ที่หล่อล้ำสมัยและรูปทรงดุดันนะคะ อยู่แล้วนะคะ ตอบโจทย์ในส่วนของ Isuzu นะคะ เป็นรถตลาดและเป็นรถยอดนิยมนะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ยังมาพร้อมนะคะล้อแม็กใหม่ที่ทางน้องเอจัดให้นะคะ พร้อมยางปี 2020 นะคะ สามารถวิ่งงานกันยาวๆไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นล้อใหม่ที่ทางเราใส่ให้ตกแต่งให้พร้อมยางปี 2020 นะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปมุดช่วงล่างกันค่ะ เดี๋ยวตามมาดูในส่วนของช่วงล่างคันนี้กันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เสริมแหนบมาให้ถึง 10 แผ่นด้วยกันนะคะ มาพร้อมโช้คไขว้คู่นะคะ แล้วก็เสริมแหนบดามกระบะให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับเจ้า D-Max ปี 2019 ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดความสูงของรั้วกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะรั้วนะคะ สูงถึง 10 ชั้นครึ่งด้วยกันนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้ขนาดที่นะคะ เตี้ยกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถบอกน้องเอได้นะคะน้องเอจะจัดให้สำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นแป๊บใหม่นะคะ ที่เราเอามาต่อให้นะคะ ไม่ใช่ของเก่านะคะ เพราะฉะนั้น การใช้งานนะคะ ความคงทนนะคะ เราคัดแป๊บเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าสัมภาระของคุณนะคะ ทุกกันได้อย่างมั่นใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำสเปครถคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0S นะคะ ไมล์อยู่ที่ 14,800 นะคะ 83 กิโลนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องเอจัดมาพร้อมนะคะ รถคอกเพลาลอยแต่งซิ่งเสริมแหนบดำกระบะในราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณประหยัดกว่าป้ายแดง เกือบ 300,000 เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ และที่สำคัญลงเล่มจดทะเบียนพร้อมใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นนะรีบตัดสินใจกันได้เลยนะคะ โทรหาน้องเอตอนนี้นะคะที่ 061-173-7878 นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของโปรดีๆ ที่น้องเอมีให้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีกันไปเลยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 1 ปีนะคะ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะคุณนะคะ น้ำมันหมดยางแตกนะคะ ฉุกเฉินอยู่พื้นที่ใดของประเทศไทยก็แล้วแต่นะคะ น้องเอมีบริการช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของโปรดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นโทรเลยตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ น้องเอจะเอารถสวยๆมาฝากอีกเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ